ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน คำคำนี้ อาตมาไม่เชื่อ เพราะมันเป็นคำของคน ที่เขาสำเร็จ แล้วหรือ พวกที่เขาสำเร็จแล้วมันเป็นคำแค่คำให้กำลังใจ นะ แยกประเด็นให้ถูกนะ เดี๋ยวจะมาบอกให้อาตมา ไปบอกให้โยมขี้เกียจโยมไม่มีความมานะไม่มีความอะไร อาตมาไม่ได้พูดอย่างนั้นแยกประเด็น มีความขยันขันแข็งมีความมุมานะ มีความตั้งอกตั้งใจนะมันดีอยู่แล้วอิทธิบาทสี่มันดีอยู่แล้ว แต่อาตมาเชื่อในความเป็นจริง เชื่อในคำของพระพุทธเจ้าว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นี่คำพระพุทธเจ้า กับคำของ ใครก็ไม่รู้ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน กูเห็นบางคนมานะทั้งปีทั้งปีทั้งชาติทั้งชีวิต กูก็ไม่เห็นมันจะ สำเร็จจะเจริญรุ่งเรืองเลย อาตมากำลังจะบอกว่าให้ดูความเป็นจริง ให้มันสมเหตุสมผล คนที่บางทีคนที่สำเร็จอ่ะ 90% เนี่ยอาจจะเป็นลูกเจ้าสัวเป็นลูกเจ้าขุนมูลนายเป็นลูกคุณหนูมีเงินมีทองอยู่แล้วเขาทำอะไรมันก็สำเร็จทั้งนั้น อีก 10% คือคนที่เริ่มจากศูนย์แค่มีแค่ 10% แค่นั้นเองอ่ะ เพราะฉะนั้นเรามองความเป็นจริงในอนาคต มองความเป็นจริง ในอนาคตเอ้ยมองความเป็นจริงในปัจจุบัน มันจะได้ไม่ทุกข์แค่นั้นเองไม่อยากให้โยมทุกข์ ยิ่งอาตมาบอกว่า ยิ่งเพ้อฝันยิ่งไขว่คว้ามันก็ยิ่ง เกิดเป็นความทุกข์เยอะนะ คนมันจะรวยมันจะทำยังไงมันก็รวย คนมันจะจนไม่ขยันทั้งชาติมันก็จนอยู่งั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องดูความเป็นจริงของ โลก ของสังคมของ เศรษฐกิจของประเทศของฐานะของตัวเราของคนอื่นของอะไรมันต้องดูความเป็นจริงความเป็นไป <coughs> มีความมานะนะมันดีอยู่แล้ว แต่กำลังจะพูดให้เห็น ความจริงของชีวิตว่าบางทีมันมานะ ทั้งชีวิตก็ยังจนอยู่เหมือนเดิมบางคนไม่มีความมานะหาอะไรเลย มันก็รวยเอารวยเอาก็มี เห็นไหมนี่คือความเป็นจริงอย่าไปเพ้อฝันกับคำคำนี้ให้มันมาก แต่จงยึดหลักของพระพุทธเจ้ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนั่นแหละคำนี้นี่ความเป็นจริงเป็นความจริงที่สุด มันจะได้ไม่ทุกข์แค่นั้นเอง ถ้าโยมไขว่คว้าโยมมีความมานะมากเกินไป ถ้ามันมีความทุกข์โยมมีความสุขไหมล่ะ ถ้าโยมมีความสุขกับความมุมานะ หรือความไขว่คว้าความทะเยอทะยานอยากความอยากได้อยากนั้นถ้าโยมมีความสุขในเรื่องนี้ก็โยมก็ทำไปแค่นั้นเอง เพราะนั้นแยกแยะประเด็นแยกแยะอะไรให้มันออกตีโจทย์ให้มันแตก จะได้ไม่ต้องมาเถียงมานั่นมานี่ นะ แค่นี้แหละ ขอเจริญพร